รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สัปดาห์นี้มาต่อกันที่พัทยานะครับ เดินชิลริมทะเลและไปชิมอาหารรสเด็ดแบบจัดเต็มกันครับ งั้นจะรอช้าอยู่ทำไมไปชมกันเลย
สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ The Diary มีดีที่เดินทางครับ วันนี้อยู่กับผมแตงโมพงษ์พิสุทธิ์ผิวอ่อนนะครับ ผมอยู่ที่พัทยาครับ พูดถึงพัทยาแล้วนะครับ มันต้องมี sand มันต้องมีทรายนะครับ มันต้องมี sea ทะเลนะฮะ แล้วก็ต้องมี sun ด้วยนะฮะ บอกได้เลยครับว่าตอนนี้อากาศค่อนข้างร้อนเลยนะฮะ
ค่อนข้างร้อนเลยนะฮะ
แต่ว่าเราเพื่อภาพที่สวยงามนะฮะต้องพามาให้คุณผู้ชมเนี่ยถึงที่ให้ได้เลยนะครับ แต่ว่าวันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะไปที่ไหนนะครับ ต้องติดตามที่พักที่กินที่เที่ยวจะเป็นยังไง โอ้โจเจนะฮะอ่ะตามผมมาเลยดีกว่าครับ
วันนี้ครับมาทะเลก็ต้องถึงทะเลนะครับ ผมเนี่ยพามาเดินเล่นที่หาดจอมเทียนนะครับ เพราะว่าหาดที่นี่เนี่ยค่อนข้างจะสงบเป็นหาดทรายสวยงามทอดตัวเป็นแนวยาว อยู่ห่างจากพัทยาใต้ 4 กิโลเมตร หาดแห่งนี้นะครับได้รับความนิยมจากนักท่องเที่ยวต่างๆ มากมายเลยทีเดียว
ด้านหลังนะครับก็จะเป็นเรือนะครับที่ว่าขึ้นฝั่งมาแล้วนะฮะแต่ว่าจริงๆแล้วก็เป็นชาวประมงพื้นบ้านนะครับที่เขาใช้เนี่ยออกเรือไปหาปลาหาหมึกนะฮะก็ต้องบอกเลยนะครับว่าแหมตรงนี้ก็ขึ้นฝั่งมาตรงนี้สวยงามนะฮะมาถ่ายรูปได้เหมือนกันนะฮะต้องบอกว่าเป็นชาวประมงพื้นบ้านเนี่ยแหละครับที่ออกไปหาปลามาให้เราทานกันเนี่ยครับ
และที่กลุ่มประมงพื้นบ้านหาดจอมเทียนนี้เป็นกลุ่มชาวประมงที่จัดตั้งขึ้นเพื่ออนุรักษ์วิถีประมงพื้นบ้าน โดยวิธีจับปลาแบบดั้งเดิม พอเพียงกับการยังชีพนะครับ ผมเห็นแล้วเนี่ยก็ต้องบอกนะครับว่าน่าที่จะอนุรักษ์ไว้ให้ลูกๆหลานๆของเราได้ชมกันล่ะครับ เดินมาเพลินๆก็เริ่มหิวกันแล้วนะครับ ผมมาที่นี่เลยครับ ร้านวิวแมเร่หาดน้ำเมาแหม่ชื่อหาดนี้ได้อารมณ์จริงๆนะครับ ไปชิมอาหารของร้านนี้กันดีกว่า ว่าจะอร่อยขนาดไหน
โอ้โหคุณผู้ชมดีมากนะฮะต้องบอกเลยนะครับตอนนี้ผมอยู่ที่ร้านวิวมาเร่นั่นเองนะครับร้านอาหารทะเลริมทะเลบรรยากาศดีๆนะครับหาดนี้ฮะชื่อว่าหาดน้ำเมานะครับอยู่จอมเทียนซอย 14 นะครับร้านอาหารที่นี่ขึ้นชื่อเรื่องอาหารทะเลแน่นอนอยู่แล้วนะครับอร่อยมากเขาว่ากันมานะฮะแต่วันนี้ผมต้องท้าพิสูจน์กับรายการ The Diary มีดีที่เดินทางต้องมารู้นะฮะว่าอร่อยจริงไหมนะครับวันนี้ก็มีเซตอาหารอยู่ตรงหน้าผมเนี่ยมากมายเหลือเกินนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตแนะนำเลยนะครับแกงส้มไข่ปลาริวกิวนะครับโอ้โหดูสิฮะนี่นะครับในแกงส้มนะครับไข่ปลาริวกิวครับใหญ่มากเลยนะฮะแล้วก็ถั่วนะครับยาวใหญ่โอ้โหแล้วสดๆเลยนะฮะดูนะ และนี่ฮะมาข้ามมาจากนี้เลยปลากระพงทอดซอสมะขามโอ้ โหเป็นภูเขาเลยนะครับต้องบอกว่าใหญ่มากนะฮะ กรอบ หอมหวาน มีกลิ่นของเขาเรียกว่าน้ำซอสแบบเข้าไปในเนื้อปลาเลยครับมาเมนูถัดไปนะครับหอยเชลล์ย่างชีสนะครับที่นี่มาจานใหญ่เลยนะครับมี2 4 6 8 10 ตัวโอ้โหมาเยอะมากเลยคุณผู้ชมฮะ อร่อย จากหอยเชลล์นะครับเรามาต่อกันนิดนึงดีกว่าเรามาดูกันที่ ทะเลผัดพริกสดโอ้โหนี่ยกให้ดูต้องยกให้ดูทะเลผัดพริกสด ทารา มีหอยแมลงภู่มีปลา มีปลาหมึกนะฮะแล้วชอบแบบเครื่องเขาว่าเครื่องเขาถึงนะโขลกมาดีมากนะฮะ อร่อยอร่อยอร่อยและนี่ฮะแหมมาที่นี่ก็เขาบอกว่าอันนี้อร่อยนะฮะทอดมันปลากรายครับบิ๊กบิ๊กอย่างนี้นะครับ อาหารที่นี่ถือว่า อร่อยนะครับรสชาติดี มีฝีมือในการทำแน่นอนนะครับเครื่องถึงรสชาติจัดจ้านนะฮะ ออกเค็มมันหวาน ลงตัวนะครับ คุณผู้ชมครับต้องบอกเลยนะครับว่าที่นี่นะครับนาจอมเทียน 14 นะครับร้านวิวมาเร่นะครับเปิดตั้งแต่ 11 โมงเช้าถึงเที่ยงคืนนะครับอร่อยมากๆเลยนะฮะที่สั่งมาทุกอย่างอร่อยหมดเลยนะฮะแหมต้องบอกเลยนะแวะมาช่วงเวลาไหนก็ได้เลยนะฮะ
เราพักกันก่อนสักครู่หนึ่งนะครับเดี๋ยวช่วงหน้าครับผมจะพาไปชิมอีกหนึ่งร้านครับมาทั้งทีต้องเอาให้คุ้มแต่จะเป็นร้านอาหารแนวไหนเดี๋ยวผมพาไปดูกันนะครับ
สนับสนุนโดย บริษัท ไทยเบฟเวอเรจ จำกัด มหาชน เอเจ มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า
โอ้ยมีมะพร้าวด้วยมีมะม่วงมีสับปะรด <coughs> อ้าวคุณผู้ชมมาแล้วนะฮะตอนนี้ผมอยู่ที่ Hotel Amber พัทยานั่นเองนะครับเราจะมาพักกันที่นี่นะครับสำหรับวันนี้นะฮะแต่ก่อนอื่นเลยนะครับก่อนเข้าพักผมขอหาอะไรทานอร่อยๆก่อนดีกว่าเพราะที่นี่ห้องอาหารเขาเนี่ยต้องบอกว่าหรูหราอาหารอร่อยมากเลยนะครับ My Bistro ครับมาเลยครับ
ถึงเมื่อกี้เนี่ยเราจะกินอาหารกันมาแล้วนะครับแต่พอเห็นอาหารที่นี่แล้วนะครับมันก็เย้ายวนกวนใจจริงๆนะครับผมเนี่ยต้องขอลองเลยนะครับก่อนที่เราจะไปพักกันนะครับ
คุณผู้ชมครับตอนนี้ผมเข้ามาภายในห้องอาหาร My Bistro แล้วนะครับผมอยู่กับพี่แฟบนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
ขออนุญาตให้พี่แฟบแนะนำตัวเลยครับ
สวัสดีครับผมพิชยะนะครับผม Hotel Manager นะครับของ Hotel Amber พัทยาครับ
ครับตอนนี้เนี่ยเราอยู่ในส่วนของห้องอาหารใช่ไหมครับพี่ฮะ
ครับผมใช่ครับผม
ต้องถามนิดนึงนะฮะห้องอาหาร My Bistro เนี่ยนะฮะเป็นแนวไหนครับพี่ฮะ
ครับผม ส่วนของเราจะเป็นอาหารที่ไทยยุโรปครบถ้วนนะครับผม
ก็คือเรียกได้ว่าปรับตามสไตล์คนที่เข้ามาพักคนไทยแล้วก็แขกที่แบบเหมือนว่ามาพัก
อ่าใช่ครับ
2-3 วันอะไรอย่างเงี้ยนะฮะทานง่ายๆ
ถูกต้องครับ ถูกต้องครับผม
นะครับอ่ะเดี๋ยวเราขออนุญาตให้พี่เนี่ยแนะนำแต่ละเมนูเลยดีกว่านะครับวันนี้มีอะไรบ้างแต่เท่าที่เห็นนะฮะอลังการทุกจานบอกว่าง่ายๆนี่คือใหญ่นะ
ครับผม ครับผมแนะนำอันแรกก็คือจะเป็น My Bistro Salad นะครับผมจะเป็น signature ของเรานะครับลูกค้า
ครับ
ชอบทานนะครับเพราะว่ามันเป็นสลัดผักสลัดนะครับแล้วก็แซลมอน
ครับ ครับ
นะครับผมแซลมอนเราจะเป็นแซลมอน
ครับ
grill นะครับผม
เริ่มต้นง่ายๆเบาๆก่อน
เริ่มต้นเบาๆครับผม
นะฮะต้องต่อด้วยอะไรดีฮะ
appetizer แล้วต่อไปก็จะเป็นหมูย่างเกาหลีซอสเกาหลีนะครับผมคนไทยก็จะชอบนิยมรายการนี้ต่างชาติก็ชอบ
ครับ เห็นบอกว่าแขกชาวเกาหลีเนี่ยมาเยอะใช่ไหมฮะ
อ่า ใช่ครับใช่ใช่
ครับ
เราก็จะเป็นหมูย่างเขาเนื้อนุ่มเป็นคอหมูย่าง
ครับ
นะครับผมแล้วก็มีแจ่วแจ่วของเขาก็คือแจ่วเกาหลี
ครับ
นะครับผมซอสเกาหลี
แจ่วเกาหลี
แจ่วเกาหลีครับผม
พูดซะนี่นะฮะแล้วอุปกรณ์ดูนะฮะใส่ถุงแบบพาสเจอร์ไรซ์มาอย่างดี
ใช่ครับใช่ช่วงนี้จะเป็นอย่าง
อร่อยมากนะครับเมนูนี้ ครับผมไปต่อเลยครับ
ครับผมก็ต่อไปก็จะเป็นแซลมอนนะครับผมคนไทยก็จะชอบแซลมอนแซลมอนเป็นแซลมอนยำไทย
ครับ ครับ
นะครับผมก็จะเป็น grill แซลมอนนะครับทำด้วยซอสน้ำยำ
อืม
นะครับใส่ น้ำพริกเผานิดนึงเพื่อให้มันสีมันสวยเหมือนสีแซลมอน ครับผม
นะครับเมนูถัดไปครับ
นี่ครับผมเป็นอกไก่ม้วนอบชีสนะครับผม
อกไก่ม้วนอบชีสเมนูนี้พิเศษยังไงครับเห็นมีซอสราดมารอบๆด้วย
ก็ อ่าครับ ก็คือจะเป็นเนื้ออกไก่นะครับเราม้วนนะครับแล้วก็ยัดไส้ชีสนะครับแล้วก็ไปทอดด้วยแป้งชุบเกล็ดขนมปัง
ครับ ครับ
นะครับผมแล้วก็เพื่อลูกค้าจะได้กินทั้ง เนื้ออกไก่ทั้งก้อนเลยทั้งชิ้นเลยนะครับแล้วก็ชีสคนไทยชอบชีสอยู่แล้ว
อืม ครับ
นะครับแล้วก็ราดซอสเทริยากิธรรมดานะครับผมเพื่อให้ตัดความเลี่ยนหน่อย
อืม ชีสเยิ้มขนาดนี้เลยครับคุณผู้ชมฮะดูเลยฮะ อือหือ ต่อไปเลยครับพี่ครับ
ต่อไปก็เป็นผัดไทยนะครับผมผัดไทยกุ้งแม่น้ำย่างนะครับผมก็คืออาหารไทยธรรมดาแต่ฝรั่งชอบ
ครับ
คือฝรั่งจะมาเมืองไทยก็ผัดไทยต้มยำพวกนี้นะครับเราจะไปขายดีค่อนข้างจะขายดี
อืม ครับเดี๋ยวลองชิมนิดหน่อยนะฮะเพราะว่าชิมทุกจานแล้วเริ่มอิ่มแล้วฮะ <laughs> นี่ฮะ
ครับผม
อืมดีครับมีทั้งไทยทั้ง fusion food
ครับ
มีทั้งเกาหลีมีทั้งยุโรปมีทั้งสลัดคุณจะเอาอะไรอ่ะคุณก็บอกเชฟได้เลย
ครับ อ่าใช่ครับ
มีทุกอย่างนะฮะ แต่ว่าช่วงนี้เนี่ยเราทานกันไปแล้วนะครับลองชิมกันไปแล้วนะครับแต่เรื่องของที่พักครับพี่ฮะ
ครับ ครับผม
ที่นี่นี่มีห้องพักประมาณสักกี่ห้องครับพี่ฮะ
ห้องพักของ Hotel Amber พัทยามีทั้งหมด222ห้อง
ครับถ้าผมแฝงตัวไปพักสักห้องพอไหวไหม
แฝงตัวไปพักสักห้องพอไหวไหม
พี่ฮะ
ได้ครับสบายเลย สบายเลย
<laughs> เอาอย่างนั้นดีกว่านะฮะเดี๋ยวช่วงนี้ขออนุญาตรับประทานให้เต็มอิ่มกันก่อนเลยนะฮะเดี๋ยวช่วงหน้าขออนุญาตไปหาพี่แฟบอีกสักทีหนึ่งนะฮะ
ครับ ได้ครับผม
พาไปดูห้องพักแบบจัดเต็มเลยนะพี่
ได้ครับผม
ครับผมเดี๋ยวเจอกันนะพี่ฮะลุยก่อนดีกว่าตอนนี้
ครับผม เชิญเลยครับผม
มา
พักอีกเดี๋ยวหนึ่งนะครับ ช่วงหน้าครับเรามาชมที่พัก Hotel Amber พัทยากันขอบอกว่าสวยจริงๆครับ
เอเจ มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า
กระเบื้องคอตโต้เติมเต็มทุกการดีไซน์
สนับสนุนโดย คอตโต้ไลฟ์ เอเจ มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับเมื่อสักครู่นี้เนี่ยเราแยกกับพี่แฟบแป๊บหนึ่งนะฮะขออนุญาตมาเช็คอินก่อนนะครับ ขอบคุณครับเอาละฮะคุณผู้ชมฮะได้เรียบร้อยแล้วนะฮะเดี๋ยวตอนนี้เราไปคุยกับพี่แฟบกันต่อครับ คุณผู้ชมครับเมื่อสักครู่นี้นะครับเราได้เข้าไปทานอาหารที่ห้องอาหาร My Bistro แล้วเรียบร้อยนะฮะต้องบอกว่าอร่อยมากๆเลยฮะตอนนี้ก็
ขอบคุณมากครับ
อิ่มมากๆเลยนะครับพี่แฟบฮะแต่ว่าในส่วนของห้องพักเขาบอกว่าที่นี่เนี่ยพักผ่อนสบายผมอยากจะเอนตัวนอนเหลือเกินนะครับพี่แฟบครับ
ครับครับผม ครับ ครับผม
อยากจะสอบถามเพราะว่าในส่วนของโรงแรมเนี่ยเป็นมายังไงบ้างครับพี่ฮะ
โรงแรมของ Amber Hotel พัทยานะครับผมเราเปิดมา1ปีแล้วนะครับผมก็15มิถุนายนปี2562นะครับเท่ากับ1ปี2เดือนประมาณนี้นะครับผม
ครับแล้วตอนนี้เนี่ยต้องบอกว่ากระแสตอบรับเป็นยังไงบ้างฮะแต่ก็ต้องเข้าใจนะฮะว่าเราผ่านในช่วงของโควิดมาสักพักหนึ่งแล้วด้วย
ใช่ครับก็คือเราเปิดมา2เดือนแรกเราก็ถ้าพูดตรงๆว่า 90% Occupancy เรา
ครับ
90% คือลูกค้าให้การตอบรับดี พอสมควรเลย
เป็นชาวต่างชาติไหมพี่
ใช่ครับเรามีแบ่งการตลาดเป็นทั้งคนไทยด้วยแล้วก็กรุ๊ปทัวร์กรุ๊ปทัวร์ของเราก็จะเป็นเกาหลี
ครับ
ก็เกาหลีกับพวกไต้หวัน
อืม ครับ
นะครับเราตอนนี้เรารับอยู่2กรุ๊ปเป็นหลักๆนะครับแล้วก็กระแสเมื่อปีที่แล้วก็ค่อนข้างจะตอบรับค่อนข้างดีนะครับเราเสียดายที่มาเจอสถานการณ์เช่นนี้
อืม ครับผมถามต่อเนื่องเลยดีกว่านะฮะในส่วนของการตกแต่งที่นี่เนี่ยเขาเน้นดีไซน์หรือว่ามี
ครับ
pattern เป็นยังไงบ้างครับพี่ฮะ
ครับผมก็ตามที่ทางเจ้าของนะครับผมคุณเกรียงไกรนะครับก็พยายามดีไซน์ให้ออกมาเป็นแนว tropical นะครับให้มันรู้สึกเหมือนเป็นรีสอร์ท
อืม
เข้ามาเราจะรู้สึกว่าที่ต้นไม้เยอะ
ครับ
ต่างจากที่เรา ขับรถผ่านสายสามมาถนน รถยนต์เต็มไปหมดเลยพอเดินเข้ามาปั๊บต้นไม้เยอะแล้วมีการตกแต่งที่ดูแลผ่อนคลายครับผม
อืม อืม อืมนะฮะคือเราสามารถสัมผัสได้เลยนะฮะว่าโอเคมันมี feeling สบายๆ
ครับ
นะครับแล้วก็แน่นอนนะครับมีมุมของความหรูหราเข้ามามุมของความเป็น
ครับ
modern เข้ามาด้วยนะฮะอันนี้ก็ต้องบอกว่ามันผสมผสานกันได้อย่างลงตัวนะพี่เนาะ
ครับ ครับผมใช่ครับใช่ใช่
ฮะ และในส่วนของห้องพักล่ะครับ
ครับผมห้องพักเรามีอยู่3รูปแบบนะครับผมเป็นห้อง City Deluxe City นะครับผมก็คือฝั่งหลังฝั่งเมืองนะครับแล้วก็
ครับ อืม
Deluxe Pool View ก็คือฝั่งเห็นสระว่ายน้ำแล้วก็ห้องใหญ่สุดของเราก็คือ
ครับ
Grand Deluxe
อืม
Grand Deluxe เรา 40 square เมตรนะครับห้องเราไม่ได้เป็นห้องขนาดใหญ่นะครับเป็นห้องแบบโรงแรมทั่วไปเลย3เราเริ่มต้นที่30
ครับ
square เมตรนะครับผม
ครับ
แล้วก็ 40 ทั้ง2
ครับ
room type ของ City และ Pool View จะ เท่ากัน 30 square เมตร
อืมนะครับอืม
ครับผม
เอาอย่างนี้ดีกว่าฮะแล้วสมมุติเวลาคนที่เข้ามาพักเนี่ยที่นี่มีกิจกรรมอะไรบ้างครับหรือว่าเขามาพักที่นี่ชอบจะเดินทางไปทำกิจกรรมอะไรฮะ
ก็ปกติแล้วลูกค้าที่มาใช้บริการของพัทยานะครับผมก็คือส่วนมากจะมาพัก แล้วก็จะมาใช้ Facility ของเรานะครับ Facility ของเราจะมีสระว่ายน้ำ
ครับ
แล้วก็ฟิตเนสเล็กๆแล้วก็มีซาวน่า
อืม อืม
ซาวน่าคือเราจะแยกชายหญิงนะครับผม
อืม
แล้วก็ลูกค้าส่วนมากก็คือจะมาพักแล้วก็จะไปเดินชายหาดไปเกาะล้านหรือจะมาใช้กิจกรรม
อืม
พวกตามที่เที่ยวร้านกาแฟต่างๆที่กำลังฮิตๆตอนนี้
ครับ
ครับผม
นะฮะเอ๊ะอย่างที่ทราบกันดีนะฮะในช่วงนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่าเราเพิ่งจะผ่านช่วงของโควิดไปนะฮะแต่ว่าที่นี่เนี่ยมีมาตรการในการดูแลลูกค้าอย่างไรบ้างฮะตรงนี้ฮะ
ครับผมก็เราทำตามของกระทรวงสาธารณสุขนะครับเรามีใบมาตรฐานของสาธารณสุขหนึ่งใบของประเทศไทย
ครับ
นะครับแล้วก็มีของสมาคมโรงแรมก็คือ SHA ซึ่งเราผ่านสองตัวนี้
ครับ ครับ
นะครับแล้วก็เราจะมีการคัดกรองนะครับโดยที่เราจะมีหน่วยคัดกรองอยู่ด้านหน้าทางเข้าโรงแรมไม่ได้เข้าในล็อบบี้นะครับเข้าข้างหน้าก่อนเพื่อวัดไข้แปะสติ๊กเกอร์อย่างที่เราเห็นกันนะครับสติ๊กเกอร์สีเขียว
อืม ครับ ครับนี่แปะมาแล้ว
นะครับ
แปะมาแล้ว
แล้วก็คือเข้ามาปุ๊บจะมีจุดล้างเท้าแล้วมีป้ายบอกว่า
ครับ
no mask no entry นะครับผมก็ไม่มีหน้ากากห้ามเข้า
อืม อืม
ไม่ต้องห่วงนะครับเรามีหน้ากากให้สำหรับลูกค้าที่ไม่ได้หน้ากากมาเข้ามาปุ๊บถึงหน้า
อืม ครับ
front เราก็จะมีวางการเว้นระยะในการเช็คอิน
ครับ
นะครับผมแล้วก็พาเดินห้องพักส่วนแล้วในการทำความสะอาดของเรานั้นก็มีพนักงานทำความสะอาดตลอดเวลาพ่นตัวน้ำยาเคมีนะครับผมแล้วก็เช็ดพื้นด้วยพ่นด้วยเช็ดพื้นด้วย
ครับ
นะครับผมแล้วก็เช็ดจุดสัมผัสต่างๆนะไม่ว่าจะเป็นลิฟต์
อืม ครับ อืม
อะไรในลิฟต์เราก็มีตัวกดตัวเจลให้
อืม
นะครับผมทางเดินต่างๆที่เป็น Public Area แล้วก็มีตัวเจลกดให้นะครับผมห้องอาหารตอนเช้า
อืม
ตื่นเช้ามาเราก็มีสแกน
อืม
อุณหภูมิอีกรอบหนึ่งเพื่อความมั่นใจเพราะว่าในห้องอาหารเราจะไม่มีใครใส่แมส
อืม อืม
อยู่แล้วเพราะก็กินข้าวห้ามใส่แมสเราก็เช็คอุณหภูมิก่อนว่าถ้าใครขึ้นสูงเราก็ไม่ให้เข้า
ครับ ครับ อืม
นะครับผมอันนี้คือมาตรการที่เราใช้อยู่นะปัจจุบัน
ครับก็ต้องบอกเลยนะครับว่าดูแลตั้งแต่ก่อนเข้ายันกลับบ้านเลยนะฮะก็เรียกได้ว่าตามมาตรการของรัฐบาลนั่นแหละนะครับในเรื่องของการเดินทางเลยครับการเดินทางมาที่โรงแรมแห่งนี้นี่มายังไงครับ
ใช่ครับ ครับ การเดินทางนะครับส่วนมากลูกค้าที่เข้ามาพักนะครับก็จะ เปิดจาก Google นะครับหนึ่งละ
ครับ
Google ละสองเราเข้าง่ายๆคือเราอยู่ใกล้กับถนนพัทยาสาย3 นะครับถ้ามาจากกรุงเทพนะครับผม
ครับ
มุ่งหน้ามาพัทยากลางนะครับเลี้ยวขวาพัทยากลางนะครับเจอสาย3เลี้ยวซ้ายนะครับผมก็ประมาณสัก800
อืม
เมตรจากแยกพัทยาสาย3นะครับผมเข้ามาในซอย100
ครับ
เมตรก็จะถึงโรงแรมเรานะครับผมหรือไม่ก็โทรมาสอบถามพนักงานเราได้นะครับผม
ครับ ครับ และวันนี้ครับต้องขอขอบคุณนะครับสปอนเซอร์ใจดีของเราด้วยนะครับบริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชนครับคอตโต้ไลฟ์ AJ มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าและสำนักงานกสทช.ครับรวมไปถึงนะครับวันนี้ขอขอบคุณพี่แฟบมากๆเลยนะครับขอบพระคุณครับ
ครับผมขอบคุณมากครับผม
แล้ววันนี้ครับรายการของเราเวลาหมดลงแล้วนะครับสามารถกลับมาติดตามรายการของเราได้นะครับทุกสัปดาห์เลยนะครับกับรายการ The Diary มีดีที่เดินทางวันนี้ผมแตงโมพงษ์พิสุทธิ์ผิวอ่อนลาไปก่อนสวัสดีครับ
คอตโต้ไลฟ์เปิดพื้นที่สร้าง Dream Space เอาใจคนรักบ้าน ด้วยความพิถีพิถันทุกขั้นตอน เพื่อให้พื้นที่ในฝันของทุกคนปลอดภัยไร้กังวล และรวบรวมดีไซน์จากแรงบันดาลใจต่างๆ ตั้งแต่ออกแบบจนถึงติดตั้ง โดยจุดประสงค์หลักคือการสร้างสุขภาวะให้กับที่อยู่อาศัย ให้ทุกสัมผัสของการใช้ชีวิตในบ้าน สะอาดปลอดภัย เอื้อต่อการมีสุขภาพที่ดีค่ะ โดยพื้นที่และเครื่องใช้ภายในบ้านไม่เพียงแต่สะอาดเท่านั้นนะคะ แต่ยังต้องมอบความสะดวกสบายและสไตล์ที่เป็นตัวคุณ ดังนั้นผลิตภัณฑ์ต่างๆ จึงถูกออกแบบมาให้สอดคล้องกับทุกกิจกรรมที่เกิดขึ้นภายในบ้าน และคงความสวยงามในแบบฉบับที่เป็นตัวคุณด้วยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นกระเบื้อง hygienic tile ที่ช่วยยับยั้งการเกิดเชื้อแบคทีเรียด้วย silver nano ที่มีดีไซน์ให้เลือกมากมาย หรือสุขภัณฑ์ Smart and Hygiene ที่ลดการสัมผัส ซึ่งเป็นสิ่งจำเป็นในยุคปัจจุบันค่ะ นอกจากเรื่องสุขอนามัยที่เป็นเรื่องสำคัญแล้ว คอโต้ยังคงไว้ซึ่งความหรูหรามีสไตล์ ตอบโจทย์คนรักบ้านที่ต้องการทั้งความสะอาดปลอดภัย และความสวยงามอีกด้วยค่ะ ทุกองค์ประกอบจะร่วมกันสร้าง Dream Space ของคุณให้เป็นจริงได้ และอิ่มเอมไปกับพื้นที่ในฝันได้อย่างไร้กังวลในระยะยาว เมื่อทุกฟังก์ชันสอดรับกันอย่างลงตัวแล้ว จึงเรียกได้ว่าที่อยู่อาศัยนั้น มีสุขภาวะสำหรับผู้อยู่อาศัยอย่างแท้จริงค่ะ
สำหรับสัปดาห์หน้าครับเรายังอยู่กันที่พัทยาแห่งนี้นะครับผมก็ต้องบอกว่าห้ามพลาดจริงๆนะครับทั้งที่เที่ยวที่กินนะครับต้องบอกว่าเป็นสถานที่ยอดนิยมจริงๆเวลาใครมาที่พัทยาอ้าวยังไงต้องรอติดตามชมกันด้วยนะครับ
สนับสนุนโดย คอตโต้ไลฟ์ AJ มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า